ปั้นสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายและบรรดาญาโยมพุทธบริษัทมาตอนนี้จะเป็นวันที่สิบเจ็ดสิบเจ็ดกระกฎาคมสองพห้ายิเจ็ดตามเดิมทั้งนี้เพราะอะไรเพราว่าบันทึกทีสองคัดเศษแต่ว่าวันนี้จะเต็มสองเศษจะไม่ไม่ทราบ แต่ว่าค่าเศษสําหรับภาพก็ยังเป็นค่าเศษเดียวอยู่วันนี้ก็มันป่วยเนี่ยตามใจมันนะเลอเอิเอ <c oughs> ก็มาคุยอวดความเร็วกันต่อไปสำหรับค่าเศษนี้ขอให้ชื่อว่าไม่สิ่งความเล็วค <c oughs> ่าเศษก่อนเป็นการบอกผมเล็วมากอันนี้ค่าเศษนี้ก็ยังไม่สิ่งความเล็ว แต่มีพราอ,อะหร่เพราะว่าสามารถเอาโมโนยิธิมาแจกับรรดายาโยมพุทธบริษัทได้ <c oughs> แต่ก็ได้ไม่นานหลังจากนั้นแล้วโปรดทราบเมื่อปีศูนย์แผมสอนได้แต่ว่าหลังจะพอศูนย์เก้าเป็นต้นมาถึงพอสองพันห้ายี่สบเอด ไม่มีใครได้เลยสิบปีเต็มทำให้คนต้องเสียเวลากันมากเขาต้องการมาปฏิบัติเพื่อผลจะพึงได้คือเข้าใจในรกสวรรค์แต่ผมไม่สามารถให้ทุกคนไปได้เลยเต้นกี่จะปรับปรับป,ปรับป,ปรับปรับเสียเวลาผมก็เหนื่อยบรรดาญาโยมหัวไวใส่คนเหนื่อย เหนื่อยแล้วไม่ผลก่อนจะเหนื่อยเข้ามาจากบ้านเขาต้องทิ้งการงานต้องทิ้งความสุขถ้าไม่มาปฏิบัติเขาจะนั่งอยู่กับบ้านนั่งนังนอนนก็มีความสุขเอ,เอ,เอการมาต้องทิ้งผลประโยชน์จากบ้านและก็ต้องเสียประโยชน์คือต้องเสียเงินการฝึกอัตราหนึ่งสลึง หนึ่งสลึงนี่ต้องใช้จริงๆต้องต้องให้จริงๆทุกวันบางคนก็เกินกว่านั้นต่นนี้เวลาจริงๆเนี่ยเขาทิ้งกายงานต้องเสียค่ารถค่าเรือม,มาเสียรายได้อันนี้เสียมากผมทาให้มันได้ยอดโยมพุทธบริษัทเสียประโยชน์มากทั้งได้ความสุขและทรัพย์สินผมก็สลดใจจึงมานั่งคิดในใจว่าถ้าว่าสอนอย่างนี้ ผมจำได้ว่าเป็นวันที่สิบสามและที่สิบเอ็ดที่ที่สิบเอ็ดพฤศจิกาย,ยนสองพันห้ารอยี่สิบเอ็ดวันนั้นคิดในใจ้กำลังฝึกอยู่ประมาณสองทุ่มเศษ <c oughs> ที่สลานวราชคิดว่าวันนี้ถ้าไม่มีใครได้เลยผมจะเลิกสอนแบบนี้จะสอนเฉพาะสุขวิปัสสโก เพราะว่าสุขพบาสโกดีง่ายไม่มีการแลบผิดชอบใดๆแนะนําไปญาติโยมจะทําได้แือไม่ได้บรรดาพิสุสัมเนหจะทําได้แือไม่ได้ก็ช่างเขาก็หนังแล้วก็หนังเขาทะภาวนาเราจะนอนที่กันได้อะไรก็ได้ทีนี้ผลจะเป็นยังไงก็เป็นเรื่องบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทการสอนของผมมีอย่างหนึ่งผมไม่สอบอารมณ์ กอสอบอารมณ์เป็นอย่างนั้นไม่เป็นอย่างนี้ไหมอันนี้ผมไม่สอบเขาถามมีญาติโยมหลายคน่าบ,บอกว่ามีการสอบอารมณ์ไหมถามว่าสอบอย่างไงก็สอบว่าได้อย่างนั้นไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้อย่างน้นไหมผมก็บอกแต่ว่าผมไม่สอบล็อกว่าปรากฏว่าเคยมีคนสอบอารมณ์จากไหนก็ไม่ทราบแกก็บอกว่าแกก็เลยมุมส่งฟังเขา อย่างไหนครูว่าถูกเกจําแล้วก็แปลว่าวันนั้นแกตอบมาไม่เป็นครูบอกไม่ได้ไม่ถูกแกก็ถามคนที่เ็บอกครูยืนยันว่าถูกต้องว่าอย่างไงเขาก็จำว่าเวลาครูถามแกตอบอย่างนั้นใจแกใช้ไม่ได้อารมณ์ที่ได้ใชไมันได้แต่ก็ตอบถูกท่านครูมาอาจารย์ท่านก็บอกก็าได้บางทีต้องีย่คพูดสงวันได้อยากเร็ว บางคนเวลาครูจะสอบารมณ์ก <c oughs> ็ถึงก็บนบานสังกล่าวหูโหมไปสีค่อยสอบได้อันนี้มันเป็นผลร้ายมากเฉพาะบางแห่งนะตัวแห่งท่านดีอันนี้ที่พบมาเห็นว่าเป็นผลร้ายก็เลยบอกญาติโยมไม่สอบนี้มาต่อมาก็มาแบบนี้แบบนี้ไม่ต้องสอบประจิกกันเวลานั้น <c oughs> ในเมื่อผมตัดสินใจว่าผมจะไม่สอนก็ดีเห็นภาพพระพระที่ผมเห็นผมทุกวันที่เขาบอกพระนิพพานไปแล้วสูนะเขาผมไม่สูนใครจะไหว้ไงก็เปล่าก็เถอะไม่ไม่ไม,ไม,ไม,ไม่ไม่หนักใจผมก็พร้อมเสมอเพราะผมเลี้ยงตัวมาตั้งแต่บวช ความเป็นอยู่ของผมผมเลี้ยงตัวเองผมสร้างผมผมม,ผมมาอาศัยญา,ยาติโยมบริษัทเมตตาเมตตาเท,ท้าท,ที่ท่านมีความเข้าใจสวรรค์นรกผมขอยืนยันตามความเป็นจริงเวลานี้บรรดาญาติโยมบริษัทชายิงได้กันไหมผมคิดว่าเลยแสนคนแล้วกระจายไปทั่วประเทศในต่างประเทศก็ได้คนไทยต่างประเทศฝรั่งที่อเมริกาได้คล่องตัวมาก รังมาฝึกที่วัดที่ก็มีแต่ที่อเมริกันโอ้โหทั้งชิคาโกเดนเวอร์แล้วก็แคลิฟอร์เนียกล้องจริงๆฝึกแค่สิบนาทีด็กเตอร์ปริยากับอาจารย์คุณวิรัสสอนอันนี้แค่สิบนาทีเขาสามารถจะล่องแก้วโิศชาติได้ทันทีทันใดถามอะไรก้มหน้านิดเดินเลยมาหน่อยตอบเลย แล้วก็เจ้าตัวเล็กมันชื่ออะไรก็ไม่รู้คนหน้าทัวเน็กเชื่อไม่ออกคนนี้ก็เก่งมากมีฝรั่งชาติเยอรมันคนหนึ่งใครสอนใครสอนเธอไม่เข้าใจเจ้าตัวเล็กก็มารับอาสาบอกหลวงพ่อคะหนูคิดว่าหนูสงเคราะห์เขาได้แต่ความจริงเธอก็ไม่ได้มาก่อนไปที่ชิคาโกเธอฝึกกับเขาที่นั่นเธอเพิ่งได้ที่นั่น เธอก็ทําการสอนที่เดนเวอร์ซึ่งห่างกันไปแค่เจ็ดวันจากวันได้คําแนะนําเธอไม่เข้าใจก็ไปถามคุณวิรัตถ์เพราะคุณวิรัตเธอก็มีสูตรสอนไว้แต่ส่วนใหญ่ทั้งฝรั่งด็อกเตอร์ปรัญญาโนตารยได้เก่งมากพูดวาเท้าสั้นๆให้คนเข้าใจดีทั้งเด็กทั้งคนใหญ่กูเเรียวกราา เธอไปสอนที่ไหนรับไหนก็ตามวงโตขึ้นทุกวันไอ้ตอนแรกๆห้องนั้นมันได้สองวงต่อมาวันที่สามต้องวงเดียวแล้วเพราะคนเพิ่มเขามาฝรั่งก็ติดโอติดใจนี่ความภูมิใจของคนที่ได้ไม่ใช่แต่คนไทยคนจีนคนฝรั่งคนแขกแม้แต่พวกอิสลามพวกคริสตียนเขาก็มาฝึกกัน ไม่ใชยกมาทั้งหมดจะเนสนบุคคลอย่างลหลายสิบเขาก็ได้กันคล่องแคล่วอันนี้น่าน่าชมเป็นความดีของเขาแต่ว่าผมก็ต้องชมความเร็วของผมผมเร็วมากที่ไม่สามารถจะแนะนำญาติโยมพุทธบริษ,ษัทสิบปีสิบปีนี่คุณอย่าลืมนะว่าสิบปีนี่ไม่ใช่เวลาเล็กน้อย เงินที่บรรดาญาโยมพุทธบริษัทต้องสูญเสียไม่ใช่น้อยเลยเอาเสียค่ารถค่าเรือไปมาเนี่ยไม่ใช่น้อยถ้าวันหนึ่งมาสิบคนสิบวันก็ร้อยคนสามสิบวันสามร้อยคนอย่าลืมแต่ความจริงการมาวันเกินสิบคนทุกวันบางวันเต็มคันรถห้าหกสิบคนถึงแปดสิบคน ในงเงินของเขาก็ต้องสูญเสียไปมากผมก็นึกสลดใจในความเลวของผมยึงตัดสินใจว่าจะเลิกสอนพอจะสินใจท่านนเห็นพระท่านทันทีท่านบอกเลิกไม่ได้คุณคุณจะต้องสอนต่อไปเพื่อรับอภิญญาอภิญญาจริงๆ เล้อภิญญาห้าก็แเลยกันท่านบอกว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปอีกยี่สิบปีอภิญญาจะเข้าคำว่า,าพภิญญาจะเข้าก็หมายความคนจะมีกําลังใจพอสามารถฝึกอภิญญาได้จะอย่าลืมนะอภิญญาเนี่ยผมไม่ฝึกให้ใครเพราะผมก็ไม่ได้เหมือนกันผมไม่รู้อภิญญาไม่ได้ได เขาได้กันยังไงผมไม่รู้ผมอิเลเป,ป่าไปตามเรื่องทำราวของผมแบบเนี้เอาแค่มโนยิธิก็เจอยลอยนิดนิดซึงไม่แจ่มใสซ,ซึ่งไม่มีความเข้มข้นเท่าพระอริยะธรรมผมก็พอใจแล้วแค่นี้เพื่อเพื่อเพ่อ,พอ,พอ,พอความสงสัยก็มบรรดาญาโยมพุทธบริสัทได้ผมพอใจแล้วก็เลยเรียนถามท่านว่าก็สิบปีไม่มีใครได้ <c oughs> ู้ฝึกให้คือผมเองก็เสียกำลังใจรับการฝึกเขาก็เสียทั้งกำลังใจเสียทั้งกำลังทรัพย์เสียทั้งเวลาแล้วพระใชว่าอย่างไงทราบไหมแต่ก็บอกว่าคนฝึกแบบนี้มันก็เท่ากับสอนเด็กให้อ,อุ้มช้างอาบน้ำาล้วบอกเวลานี้คนสัญญากับปัญญาสามลง คนจะฝึกแบบนี้ไม่ได้จะไม่มีผลผมก็นึกในใจว่าการฝึกให้แบบนั้นมันง่ายกว่าที่ผมทำมาตั้งล้านเท่าผมต้องใช้กระสินสิบทังกระสินสิบเต็มอตาทั้งหมดเข้าฌานตามลำดับลำดับฌานลำดับกระสินแล้วก็เข้าฌานลำดับานตามลำดับฌานย้อนกระสินเข้าฌานสลับฌานสลับกระสิน โกอก็จะได้มันเหนื่อยถ้าเกินแต่ว่าพูดนี้มาบ้านนมามะพทะยังเร็วที่สุดสี่วันคนที่ปฏิบัติ่ยวสี่วันได้เนี่ยนับคนได้เลยผมขอยืนยันว่าตั้งแต่ฝึกมาแล้วหลายปีไม่ถึงสี่ไม่ถึงสิบคนส่วนใหญ่ได้ในวันแรกแล้วก็วันที่สอง คนที่จะเข้าถึงวันนี้สามกม็มีน้อยคนเขาถือว่าแต่งมีแล้วดึงไม่เคยออกท่านยังบอกว่าโอ้โหยากผมก็สอนให้เด็กอุ้มช้าอาบน้ําผมก็หนักใจว่าคนถ้าอย่างนี้ผมก็ไม่ไหวท่าก็เลยบอกว่าเวลาย่าลิมนะว่าเวลานี้เนี่ยคนปัญญาและสัญญาสามลงสัญญาหมายถึงความจํจาจําไม่ควรจะได้ ปัญญาความคิดความฉลาดน้อยลงสอนอย่างนี้ไม่ได้ต้องเข้าถึงตัวสอนเรียงตัวบุคคลแล้วก็ต้องใช้ลีลาการสอนใหม่ลดกําลังสนหน้าลงกําลังของอปัญญาเนี่ยไปไม่รอดต้องใช้กําลังเท่ากําลังของวิชาสามการฝึกเป็นกำลังเป็นชานสี่ตรง ชั้นสี่ที่มีความเข้มมากออกไปแจ่มใสามากถ้าใช้กําลังข้างลังังวิชาสามแค่อรแค่อุปจารสมาธิอันดับแรกก็ได้ทิพคุย,ยายนก่อนแล้วต้องสอนกันให้เข้าใจเรื่องการตาดกิเลสผมก็ไม่เข้าใจผมไม่รู้จะลดยังไงก็งกราบเรียนท่านบอก,กว่าแต่เอางี้ก็แล้วกัน ถ้าเริ่มสอนก็ขอให้กรณามาแนะนําด้วยท่านก็ยอมรับใจว่ารแรกกินได้เรียกพรน,นุชพรน,นุชก็คงคืนคืนคงดีคงขึ้นดีอะไรก็ไม่รู้นอพรนุชจะปูแล,แล้แป้วแป้วนี่ต้องชื่อพัชรีมาอน,นดีคืนแรกพรน,นุชกับกับปูเธอร่างกายดี ทำได้ผมดีใจเกือบตายแต่แป้วเธอทำยังไม่ได้เพราะโรคไทรอย่างหนักเช้าเธอตัดสินใจแปยาที่อุเทศจะมาสู้ใหม่ไปก็ไม่ทันรถเวลานั้นรถก็น้อยเธอกลับมาบอกหลงพ่อหนูสู้ตายคืนนั้นแป้วได้อีกผมดีใจเกือบตายหลังจากนั้นก็จับจุดได้ ว่าคนที่จะปฏิบัติได้ไีต้องมีความเข้าใจใช้กำลังเบาๆตอนนี้ขอาวรนดาท่านเพื่อนพิสุทธิ์สมณีทั้งหลายและบรรดาญ,ญาโยมพุทธบริษัทเข้าใจไว้ด้วยว่าการปฏิบัติแบบนี้ตามดับใหม่นี้ท่านให้ใช้กำลังใจเบาๆและก็วิธีปฏิบัติอย่าลืมนะ ถ้าใครอวดเลวกับครูไม่มีผลแน่นอนคือนั่นต้องยอมว่าเราไม่รู้เสียก,ก่อนแล้วก็ประการในสองมีหลายคนเหมือนกันคือว่าครูว่าอะไรก็ว่าตามเลยหลอกครูก็ไดยสั่งครูไปแล้วถ้าใครเขาหลอกไม่เห็นจริงไม่รู้จริงจําแบบฉบับใครก็มาพูดฉะไหนก็ตามไม่พูดตรงตามความเป็นจริงให้ปล่อยไปเลย อย่าสนใจว่าอะไรว่าตามการให้สนใจกับคนที่ที่พูดจริงทําจริงเห็นจริงรู้จริงพูดตามความเป็นจริงอย่างนี้ก็มีมากมาหลอกครูบอกครูอย่าสนใจเขาว่างนะเจ้าว่ายังไงก็ช่างเขาว่าอย่างไงว่าไปตามนั้นเอาคนที่รู้จริงเห็นจริงเป็นประทัดฐานคนประเภทนี้เราไม่รับจ้างสอนนี่ แต่ว่าโรงเรียนราฐรโรงเรียนรัฐ,รนรฐคนสอนเขามีเงินเดือนเขาก็ยังสอนเท่าที่เขาสามารถจะสอนได้จะสอบได้และสอบตกเป็นหน้าที่ของนักเรียนเมื่อนักเรียนสอบตกก็ไม่มีใครเขาตัดเงินเดือนเขายังได้เงินเดือนอยู่เรื่อยที่เราไม่มีค่าจ้างรางวัลใครต้องการดีก็ได้ดีไปไม่ต้องการดีก็เรื่องของเขา เขาอาจจะมีพื้นฐานดีกว่าเราก็ได้อันนี้ไม่ได้ว่าโครงความกําลังใจที่จะขึ้นใหม่นี่นะเขาเศษก่อนพูดถึงเก่าใหม่นี่เอาอย่างนี้เริ่มดีทีแ,แรกขอให้ทุกคนมาด้วยศรัทธาอย่ามาสติวะลองท่านลองในีมาเย็นยัน ให้มาด้วยศรัทธาแท้คือมีความเชื่อในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระอริยสงฆ์แล้วก็ถวายความเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจเวลาจะปฏิบัติต้องไม่ห่วงอะไรเลยร่างกายก็ไม่ห่วงต้องดูแบบฉบับพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า่าพระพุทธเจ้าก่อนจะมรุลุอวิเศษสัมมาทัมโพธิญาณ พระองค์มีห่วงคือห่วงความรู้ของพระรามว่าพระบ,บอกต้องทำอย่งงางนั้นต้องทำอย่างนี้ต้องทำอย่างงาั้งงงน,งงนปรับปรุงเรื่องกาย <c oughs> กายต้องเปอย่งงางนั้นกายต้องไปอย่าง,งานี้ผลที่สุดองค์สมเด็จพระจินสีเสียเวลาหกปีไม่มีอะไรเป็นผลเลยต่อมาองค์สมเด็จพระทศคน อาศัยที่ทรงบำเพ็ญบารมีมาเพื่อเป็นพระพุทธเจา้าโดยตรงหวังจะรู้สัตว์ค้นสัตว์ให้พ้นจากความทุกข์ <c oughs> ปัญญาบารมีของพระองค์ก็เกิดคิดว่าการบรรลุวิเศษสมมาสัมโพธิญาณต้องไม่ใช่ทางกายแน่เวลานี้เราประรบทางกายเกินไป <c oughs> ต้องเป็นทางใจจะได้ปรับปรุงร่างกายฉันอาหารบิดาบาัดตอนนั้นปัญญวิคีราษีทั้งห้าคือท่านญญาโกทัญญาท่านบัปปะท่านพัติยะท่านมหานามท่านอสัชิท่านปฏิบัติพระพุทธเจ้าอยู่เห็นองค์สมเด็จพระระมกูฉฉันปาตาหารก็มีความเข้าใจว่าพระสมณโคดมนี้ทศิตถราชกุมาร เป็นผู้มักว่าในอาหารคือเบอื่อหน่ายหนีไปไปสิปัะนะมรคธายวัน<ม>แต่ว่า<ม>ในหนังสือบางเล่มพระคถาจารย์แห่งกล่าวพราว่าเทวดาเขาดุลใจให้พรามพวกนั้นเบื่อหน่ายไปเสียอาจจะเป็นความจริงทั้งนี้ก็เพราะว่าถ้าอยู่ก็จะโกรธใหุ้่งใจไม่บริสุทธิ์เมื่อเขาไปแล้วพระเจ้ากระรงสันวักยาหาร มารับข้าวมาทุ่าพระุกปายาจนนาสุชาดาฉันพอร,ร่างกายมีความสมบูรณ์ลอยฐานแล้วสมเด็จพระฤาษีแก้วนั่งคนโพหันหน้าไปทางที่ตอนออกขั้นหลังให้ตนโพทรงตัดสินพระทไทยอย่าลืมนะตอนนี้สำคัญมากนะักปฏิบัติทรงตัดสินพระทไทยว่าเวลานี้เราไม่ห่วงอะไรทั้งหมด เราจะนั่งอยู่ตรงนี้เพื่อพระโพธิญาณถ้าเราไม่ได้บรรลุอภิเศสมาทั้งโพธิญาณคือตะกิเลสได้เพียงใดเลือดและเนื้อเจะแห้งไปก็ตามทีชีวิตตินสีจะตักใสก็ตามเราจะไม่ยอมลุกจากที่นี่นี่เห็นว่าพระเจา้าตัดสินไม่ห่วงแม้แต่ชีวิตจะได้ขอนักปฏิบัติจะลืมอันนี้ไม่ได้เวลาปฏิบัติ เวลาเริ่มทำสมาธิตัดกัวงวลซสียก่อนสิ่งใดที่เะห่วงใยเนี่ยยกเลิกทิ้งไปเพราเดี๋ยวเดียวมันไม่ตายหรอกแล้วก็ตัดสินใจว่าเราจะต้องปฏิบัติให้มีผลตามคำแนะนำของครูไม่ห่วงไม่แต่ร่างกายยังนี้นิพพานเนทนิพพานเจียวทุกคน เมื่อไต่ความกังวลไม่่วยไม่หวม่หวงไม่แต่ร่างกายได้แล้วก็ตั้งตั้ง,งใจสมาทานศีลเรื่องศีลนี่ความจริงไม่ใช่จะมีเฉพาะเวลาปฏิบัติศีลนี่เป็นเครื่องคำจุนฌานสมาบัติสมาธิทุจฌาญจะมีขึ้นมาได้ก็เพราะศีลถ้าศีลบกพร่องสมาธิทุจฌานก็บกกร่องด้วยถ้าศีลสมบูรณ์แบบสมาธิทุัฌานจริงจะสมบูรณ์แบบ ฉันเรื่องศีลนี่ก็ต้องปฏิบัติตามที่พระเจ้าทรงแนะนําว่าหนึ่งเราจะไม่ทําลายศีลด้วยตนเองสองไม่ยุยงส่งเสริมให้บุคคลอื่นทําลายศีลสามไม่ยินดีเมื่อบุคคลอื่นทาลายศีลแล้ว 1. และก็นิวนรณ์ห้าประการอย่านึกถึงมันเลยนิวรณ์ห้าประการก็คือหนึ่งความรักในระหว่างเพศที่เรียวกว่ากามชันทะ รักกรุบสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศเวลาที่นั่งปฏิบัติอยู่จะให้มีจะทีวัดิะที่บ้านก็าตามสองความไม่พอใจยอ่าให้เกิดขึ้นสความง่วงเสียรมฟุ้งซ่านนอกเรืน่นอกลอยคิดน่่นคิดนี่ห้าความสงสัยในผลของการปฏิบัติอันนี้สำคัญข้อห้า ข้อสี่กับข้อห้านี่สสำคัญมากอย่าให้มีถ้ามีทจะเจ้งโกร่งความวันนี้วันห้าอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งถ้ามีในกําลังใจขบรรดาญาโยมพุทธบริษัทที่กําลังปฏิบัติอยู่ก็ขอยืนยันวันนั้นไม่มีผลเลยฉะนั้นว่าอะไรต้องว่าตามกันนอกจากนั้นองค์สมเด็จพระปกรันให้ทุกคนคุมอารมณ์ให้ดีในพรมิหารสี่ ให้จิตทรงตัวไว้ในบริหารสี่เป็นปกติคำว่าปกติต้องเหมือนศีลศีลนี่นต้องบริสุทธิ์ทุกวันแล้วบริหารสี่ต้องทรงตัวบริหารสี่ก็คือหนึ่งความรักความรัก,กวความเมตตาความรักเราจะมีความเมตตารักใคร่คนอื่นกับเราเสมอกันเสมอกับก็ตัวเราไม่มีจิตคิดจะเป,เป็นเป็นเวรเป็นภัยเป็นศัตรูกับใครเลย เห็นคนและสัตว์ทั้งหมดถือว่าเป็นมิตรเป็นที่รักสองกรุณาความสงสารจิตใจคิดไว้เสมอว่าอยากจะเกือ้อกูลคนและสัตว์ในโลกนี้ให้มีความสุขนั่นหมายความถ้าเขามีความทุกข์ท่าไม่เกินวิสัยเราจะช่วยมีความสุขใจก็เย่าเย็นสะสมัดก,กันสามมุตตา มีจิตอ่อนโยนไม่อิจฉาทิเสียใค่ใครได้ดีพอยินดีด้วยสี่อุเวขาวางเฉยเห็นคนเพ่ยงพรมไม่ซ้ำเติมพร้อมจะสงเคราะห์เสมอน,นี่ระบ,บรรดาแทนพุทธบริษัทอารมณ์ทั้งหมดนี้ต้องไปจำเป็นปกติเวลาปฏิบัติหนึ่งไม่กังวลยามปกติมีศีลบริสุทธิ์จิตระงับยิวร แล้วจิตทรงพรมิหารสีฝนมนพรมิหารสีต้องมีประจำวันตลอดวันถ้าอย่างนี้ทุกคนจะทรงฌานได้เป็นปกติการปิบัติภายในวันนั้นจะได้ทันทีทันใดได้มีสภาพแจ่มใสามากการขึ้นไปนี้จะสว่างสวัยนอกจากนั้นเวลาที่จะก่อนภาวนาให้ทุกคนตัดสินใจใช้ปัญญาหน่อยเดียวทราบ ถ้าไม่ทราบก็เขินวิสัยก็มีมิกันคนแก่ไม่รู้จักคำมาทุกขเลยแกบอกว่ามีความสุขตลอดถ้ามีความสุขตลอดอันนี้ไม่ต้องมาปฏิบัติเพราะนั่นเป็นพาาระอรหันแล้วไม่ต้องมาปฏิบัติ <c oughs> ที่นี่จะรับนักปฏิบัติเพียงแค่คนที่รู้จักรู้มีความรู้สึกตัวเป็นทุกข์มีความทุกเท่านั้นนี่บริการหนึ่งคนที่ติดในอารมณ์ จะมาลองอย่าลองเลยนะลองถ้าเร็วปล่อยเร็วตลอดเลยไม่ยับยั้งด้วยไม่ฝืนมีเหมือนกันมีมาวิสวดลองเป๋เป๋ไปไๆออกข้างๆก,กับครูอย่าลืมว่าการปฏิบัติจะมีผลเนี่ยต้องว่าอะไรว่าํำกันด้วยความจริงใจผมยังนึกถึงบุญคุณครงพ่อปานว่าผมจะเข้ามาบวชในระาศาสนา ผมก็อยากจะได้ไปสวรรค์นบรรลุเองเนี่แหละท่านบอกว่าเธอต้องการนิดเดียวความรู้ของฉันมีมากกว่านั้นแต่มีเงื่อนไขว่าต้องว่าอะไรว่าตามกันูว่ายัางไงเชื่อตามนั้นไอ้นี่ถูกต้องถ้ามีลมฝืนช่ดว่าฉันดีกว่าแล้วก็เซ็ตไม่มีทางได้หรอกเพราะนันมันเร็วไม่ใช่ี ถ้าดีจริงๆก็ไม่ต้องมาฝึกมามามาศึกษาไม่ได้เขาฝึกก็าเสียเวลาก็ผมได้รักษาเวลาของผมไม่กันคนเร็วไม่เอาไหนไม่รักษาระเบียบเดี่ยผมไม่เอาด้วยจริงๆเนี่อย่างวันเนี้ยวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมสองพันหยสิบเจ็ดพสำพลานท่านมากันเจ็ดแปดสิบคนความจริงพวกนี้ไม่เล็วเขาดีเพาด้วยศรัทธา แต่ว่าผมป่วยลงพูดกับเขาไม่ไหวเดินมันก็โซซัดโซเทไปถ้าจะถามว่าพูดเนี่ยก็พูดนี่ผมนั่งพูดเฉยๆผมคิดว่าเวลาหมดไปเลยผมเหนื่อยไปไลยผมก็เลิกมาน,นั้นคนเดียวถ้าเดินมันเดินไม่ไหวเดินก็เสียพระตบครองกเรื่องความว่าการปฏิบัติต้องว่าอะไรว่าตามกัน คือก็แนะนำอะไรทุกก็ทุกต้องตัดสินใจไปตามนั้นเพราเพื่อนองเลวไม่ต้องมานะแล้วก็ไม่สนใจกับคนเลวที่ที่ไหนดีก็ไปที่นั่นที่นี่มันรับจ้างฝึกด้วยการปฏิบัติแบบครึ่งกําลังอันนี้ก็ไม่จําเป็นต้องใช้เงินท่านไม่บังคับแต่ผมก็อยากจะปฏิบัติเต็มกำลัง ในการปฏิบัติเต็มกำลังเนี่ยมันต้องเหนื่อยยังไม่มีครูสอนได้ถ้ามีครูสอนได้บางทีคุย้ายพวกครูคคคลองสอนดูแต่มันก็เหนื่อยเหลือเกินต้องใช้หน้าที่มากในเวกาในสองเกรงใจบรรดาญาโยมพุทธบริษัทต,ต้องใช้ต้องใช้สต็งเวลาสงทีเรื่องต้องใช้สตางนีม่มีความจําเป็นผมเคยใช้ของท่านอย่างครั้งหนึ่งแต่ความจริงจริงประปกติ ผมใช้ของผมต้องการรู้อะไรแต่ว่าครั้งหนึ่งเคยใช้ไม่ได้ใส่สตังค์ให้ทันเวลาตีสีที่สองพระลูกก็เดินกรรมฐา,านทุกคืนตีสว่าจะไปจังหวัดพิจิตตอ,ตอนเช้าตีสก็ใช้กําลังของท่านมโนยิทธินี่แหลนะนวมปัะดูต้นทางปลายทางไปมากับเห็นปลอดภัยหมดสะดวกทุกอย่าง แต่ว่าไม่ได้จ่ายสตางค์แจมใสจริงๆผมก็ไม่คยใช้ของท่านต้องท่านดีจริงๆไม่แพ้ของผมเลยแล้วก็เวลาไปขึ้นรถไฟจะสบายหน่าชั้นหนึ่งเห็นมือแค่ศอกนิ้วสวยมากได้ยินเสียงสตางค์สดิงยังไม่ได้ให้ก็ถามได้ว่าทําไมต้องใช้ทนบอกทำเองต้องใช้ดยหรือทนบอกต้องใช้ เพราะเงินสลึงเนี่ยไม่ากไปร่ารวยต้องการให้สร้างฐานบบรมีทำาดนศีลสมาธิปัญญาอย่างเดียวขาดฐานบบรมีตัดความโลภไม่ได้เมื่อตัดความโลภไม่ได้ปณนิพันไม่ได้คงเข้าใจยิจ่งกลาบเรียนดนบอกว่าถ้าอย่างนันกลับไว้ผมขอถาวายหกบาท <c oughs> และผมก็ทําจริงๆเนี่ยระบรรดาญาติโยมทุบริษัทชายัง การที่ไม่อยากจะฝึกเต็มกาลังเพราะว่าเกรงพระยะหาว่าเรียกเงินนลกทองแต่ว่าถ้าใครอยากจะฝึกก็ต้องตัดสินใจใช่ก่อนนะถ้าคิดว่าเงินหนึ่งสลึงมากเกินไปสำหรับท่านจงอย่ามาเลยแต่ใครจะใส่มากเท่าไรก็ได้แต่เงินนั้นผมคอ,อยืนยันว่าผมไม่ไปใช้เองไม่ได้ผมจะใช้เลี้ยงพระกับก่อรสร้างและธรรมทานเท่านั้นอรบันดาญาโยมพุทธบริษัททุกท่าน ชั้นดับท่านที่ดูเทปก่อนค่ิปวเทปยังไม่หมดผู้รับฟังสาว่าเทปกำลังจะหมดเพราะสัญญาณบอกเวลาปรากฏแล้วขอหยุดก่อนขอความสุขสวัสดิ์พ่พัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแดบ,บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี